อันนี้สุนัขนะครับ ค่าตัวเขา หนึ่งหมื่น แปดพัน ดอลลาร์ฮ่องกง ไม่ธรรมดา โอ้โห ค่าตัวแพง <laughs> ห้าหมื่นกว่าบาทนะคุณพกตกเกือบเท่าไหร่อ่ะ
หมาพันนี้มันพันอะไรพันสโนว์ไม่เสีย
ห้าหกหมื่น นะกันสโนน เนี่ย หมาภูเขา อันนี้ก็หมานะน้อยน่ารัก อืม เป็นคลิปสั้นๆนะให้เพื่อนๆดูนะ ว่าที่นี่เขาขายของโอ้หมาราคาเกือบหกเจ็ดหมื่น <laughs> เป็นหมาพันธุ์สโนว์นะ นะ อันนี้อะไร เออ โอเค
ตัวนี้น่ารักเชียว
เอาแค่นี้ครับ